คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยรอการล้างรอการปรับสภาพค่ะตัวนี้นะจะเป็น Toyota Yaris โฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบ ไมล์สี่หมื่นโลค่ะตัวนี้นะจะได้เป็นตัวรถสีฟ้าหลังคาดำค่ะนะจะได้เป็นตัว Black Roof นะคะ With Black Roof หลังคาดำตัวนี้เป็นตัวพิเศษโฉม Minor Change นะคะก็รุ่นนี้จะมีหลายสีอยู่เหมือนกันถ้าใครสนใจสีแจ่มๆสีฟ้าแบบนี้นะคะติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านค่ะจะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งรีบมากๆเลยนะคะคันนี้นะสะดุดตามากๆเข้ามาปุ๊บนะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดค่ะน้ำหนึ่งก็รีบนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกำลังต่อคิวนะคะกำลังต่อคิวนี่ให้รีชี้ให้ดูเลยกำลังต่อคิวเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดนะพี่ๆค่ะน้ำหนึ่งก็ รีบนะคะเอาจากช่องนี้มาเลยมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนใครจะพามาดูสภาพรถไมล์สี่หมื่นขับมือเดียวคันนี้นะคะจะเป็นตัว With Black Roof ค่ะตัวหลังคาสีดำเป็นโฉม Minor Change ของ Toyota Yaris นะที่ได้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ด้านหลังใหม่นะคะเปลี่ยนด้านท้ายใหม่นะนะเดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะนะคะคันนี้ออกห้างป้ายแดงนะถ้าเป็นตัวตัวนี้มันจะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium With Black เอ่อ With Black Roof ก็คือเป็นตัว Sport Premium ที่ได้เป็นตัวโฉมหลังคาสีดำจะมีเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium ธรรมดาตัวนั้นนะถ้าออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ตัวนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน ออกห้างป้ายแดงนะคะแต่ณที่นี้ค่ะนะคะขายมือสองนะจะอยู่เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ค่ะพี่ๆค่ะมือสองจัดยอดเต็มสามารถอัพจัดยอดฟรีดาวได้อันนี้คือข้อดีค่ะพี่ๆค่ะถ้าใครที่แบบว่าอยากออกรถดันฟรีดาวนะคะเครดิตดีจัดไปเลยค่ะจัดเต็มดันฟรีดาวได้เลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันค่ะกับคันนี้นะคะมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนคันนี้นะคะไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light นะคะแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ด้วยกระจังหน้าด้านหน้าค่ะนะคะตัวนี้นะเป็นโฉม Minor Change จะได้กระจังหน้าแบบใหม่โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวช่องดักลมนะคะตรงนี้นะคะก็จะได้เป็นโฉมรังผึ้งนะคะได้เป็นสีดำค่ะนี่ได้เป็นสีฟ้าพี่ๆค่ะคันนี้นะได้เป็นสีฟ้าสวยสดใสเลยนะคะใครที่แบบว่ามองหารถสีแจ่มๆแบบนี้นะน้ำหนึ่งแนะนำเลยนะคะได้หลังคาสีดำด้วยนะคะดูสะดุดตาดูโดดเด่นนะคะแล้วก็ได้กระจกมองข้างสีดำไมล์สี่หมื่นหกพันโลขับมือเดียวภาษีพรบเราต่อให้นะคะภาษีพรบต่อให้คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ได้กุญแจถึงสองดอกเนี่ยหนึ่งให้ดูกุญแจนะคะได้เป็นแบบ smart keyless นะคะกุญแจแบบว่า ปุ่ม Push Start ด้วยอ่ะมาดูในส่วนของแม็กก่อนค่ะพี่พี่ขาแม็กนะจะได้เป็นแม็กอลลอยนะคะ ปัดเงาสี two-tone นะคะแม็กสีรูด้านหน้าได้เป็นตัว ดิสเบรกค่ะคันนี้อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพแต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยรถสวยมากๆถ้าพูดถึงในเรื่องของรอยรายละเอียดเก็บงานหรือว่าเฉี่ยวชนคันนี้น้อยมากนะคะคันนี้น้อยมากเลย คันนี้สภาพเดิมสวยจริงๆกระจกมองข้างสีดำเงามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเดี๋ยวป้ายภาษีพรบเรามีการ ต่อให้นะคะเดี๋ยวมีการต่อให้กระจกด้านหน้ากระจกเดิมค่ะนะเท่าที่ดูคันนี้เจ้าของเดิมนะคะดูจากแม็กอาจจะมีรอยครูดบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเราเก็บงานให้อย่าเพิ่งตกใจไปคันนี้อย่างที่หนึ่งแจ้งเพิ่งรอคิวต่อคิวกำลังเข้าล้างทำความสะอาดแต่คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคะยังไม่ได้เก็บงานนี่ค่ะตาโตโยต้า ถ้าใครชอบสีแจ่มๆนะคะดูคลิปน้ำหนึ่งรีบทักมาเลยนะรีบทักมา เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัยเจ็ดใบตัวนี้จะเป็นตัว sport premium เป็น Toyota Safety Sense ด้วยให้ความปลอดภัยนะเพราะว่ามีกล้องบันทึกภาพนะคะแล้วก็มีตัวอ่า จับเขาเรียกอะไรจับวัตถุคู่หน้านะคะเป็นตัว Safety Sense นะคะ จับวัตถุคู่หน้าก็คือถ้าคันหน้าเบรกนะคะเราก็จะมีการชะลอเบรกให้นะคะตัวนี้เป็นตัว Toyota Safety Sense มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะปี สองพันยี่สิบ นะคะก็เป็นแผ่นเพจนะและในส่วนของตัวน็อตนะคะก็จะได้น็อตเดิมนะคะน็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขขาดได้เป็นสีฟ้าสวยสดใสเลยนะใครสนใจทักหาน้ำหนึ่งได้อ่ะกระจกด้านหลังก็ได้เป็นกระจกเดิมค่ะกระจกเดิมเช่นเดียวกันนะคะมาดูภายในสักนิดหนึ่งนะคะในส่วนของตัวน็อตต่างๆนี่ค่ะ อ่ะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาดูสภาพรถได้เลยเดี๋ยวคันนี้ถ้าเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยแล้วอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพามารับชมกันอีกรอบหนึ่งนะอันนี้คือเห็นจอดก็รีบใครที่ติดตามน้ำหนึ่งนะคะหรือว่าดูช่อง Yaris น้ำหนึ่งอยู่ วีออสน้ำหนึ่งอยู่ค่ะพี่ขา สีฟ้าสวยสดใสจริงๆนะคะก็ได้เป็นตัวรถสีฟ้าหลังคาสีดำคันนี้จะมีสีขาวด้วยนะคะแล้วก็มีมีหลายสีเลยนะคะที่เป็นตัวหลังคาดำนี่ค่ะด้านท้าย มีเซ็นเซอร์ถอยให้นะคะเซ็นเซอร์กะระยะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะที่ปัดน้ำฝนระบบไล่ฝ้านะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ มีตาโตโยต้า ตัว ครีบฉลามเป็นแบบ shark fin นะคะแล้วก็ตัวสปอยเลอร์อ่ะมาเปิด ด้านหลังดูกันนี่ มีถาดยางรองให้เรียบร้อยค่ะนะคะแล้วก็ตัวน็อตต่างๆรถแฮชแบ็กห้าประตูค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้จะเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะ สนใจมาดูสภาพรถนะคะ หรือว่าเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูได้เลย ได้เป็นเบาะหนังภายในคุมโทนเป็นสี piano black นะคะ สีดำเป็น piano black สีดำการันตีสภาพเดิมอ่ะเดี๋ยวหนึ่งพาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ด้านท้ายเมื่อกี้ลืมพาดู เปิดถาดนิดนึงนะคะ แล้วก็ดู อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเดี๋ยวในส่วนของอุปกรณ์ปะแปะยางเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ให้นะคะ เราใส่ให้รถรุ่นใหม่ๆอ่ะจะไม่ได้มีเป็นตัวยางอะไหล่นะจะเป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินพี่ขาคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะ เท่าที่ดูด้านหลัง ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เป็นขี้ฝุ่น สภาพสวยจริงๆคันนี้ค่ะ ถือว่าน้องป้ายแดงได้ไมล์ สี่หมื่นหกพัน โลปี สองพันยี่สิบ อ่าแม็กฝั่งนี้แม็กฝั่งนี้ถือว่าสวยอยู่ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกอ่ะมา กระจกเดิมรอบคัน กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า นี่ค่ะคือคอนโซลด้านหน้า นี่ค่ะ มีปุ่มต่างๆนะคะ ปุ่ม push start นะคะ การลื่นไถลนะคะ ตรวจจับออกนอกเลน พี่ๆขาคันนี้เขามี Toyota Safety Sense คอย save ให้เรานะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถด้วย มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ อันนั้นหนึ่งสตาร์ทรถดีกว่า คันนี้ได้กุญแจถึงสองดอกด้วยกัน แล้วก็หน้าปัดนะคะ หน้าจอหน้าใจได้เป็นสีฟ้านะคะ เห็นไหม เป็นแบบสามมิติค่ะ เลขไมล์ สี่หมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด โลนะคะ อันนี้คือประตูเราเปิดอยู่ใช่ไหมนี่อะลองปิดประตูปุ๊บ นี่หนึ่งน้ำหนึ่งอยู่ในส่วนห้องช่างเสียงอาจจะค่อนข้างดังนิดนึง ใจร้อนค่ะ อยากรีวิวให้พี่ๆได้รับชมนะคะ รถสภาพเดิมสภาพสวยและสีแจ่มมากๆนะคะ ไม่รู้ใครชอบหรือเปล่านะสีฟ้านะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะนะคะ แล้วก็กระจกทั้งสี่บานเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ฝั่งคนขับเป็นออโต้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ สนใจทักมาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้สภาพใหม่ ใหม่อยู่เลยอ่ะ คุ้มมากใครได้คันนี้ไปผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน เครดิตดีจัดยอดเต็มได้ พี่ๆค่ะ จัดฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากอ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดหนึ่ง น้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดหนึ่ง สนใจทักมาได้เลยนะคะ หลายๆท่านอาจจะชอบสีเรียบๆใช่ไหมแต่สีนี้สีแจ่มดีนะคะ ใครชอบสีนี้ สีเด่นเลยแหละ อย่ามีศัตรูที่ไหนนะ เพราะว่าถ้า ถ้าที่นั่นเรามีศัตรูเยอะ อาจจะไม่มีรถเหมือนเรา ไปที่ไหนคือคนจำได้นะคะคันนี้ อ่ะ มาดูในเรื่องของห้องเครื่องพี่ขาอย่าตกใจไปอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งตอนแรก น้ำหนึ่งยังไม่ได้เอ่อคันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดคือน้ำหนึ่งเนี่ยเขารอคิวอยู่ รอคิวล้างสภาพ ปรับสภาพล้างรถก่อนอันดับแรกเขาจะล้างรถก่อนนะคะ นี่ วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องฝาครอบขาวก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ดูสิ ยังแจ่มอยู่เลยอ่ะ อาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างค่ะพี่ๆค่ะ แต่คานด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้านี่ไฟเดิม ไฟด้านหน้าไฟเดิม คานมกอยู่ครบชัดเจน แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะคะ สวยสุดสวยจริง Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium with Black Roof หลังคาดำ ตัวสปอร์ต แล้วก็ตัวพรีเมียมด้วย ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สี่หมื่นหกพัน โล ได้เป็นตัวรถสีฟ้าหลังคาสีดำ การันตีสภาพเดิม ออกห้างป้ายแดง หกแสนแปดหมื่นสี่พัน ประหยัดไปเยอะมากๆ เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน เท่านั้น การันตีสภาพเดิมใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาดู แอดไลน์น้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม น้ำหนึ่งถ้าแอดมาบางทีน้ำหนึ่งอาจจะไม่ได้ตอบกลับพี่ๆค่ะ ขอประทานอภัยบางบางท่านแอดมาน้ำหนึ่งเห็นบางท่านแอดมาน้ำหนึ่งไม่เห็นนะ กริ้งโทรหาน้ำหนึ่งได้ค่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งรูปด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวารวมทั้งภายในนะคะ ให้รับชมกันอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถสไลด์ด้วย มาลองขับได้เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวไปได้เลย ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ มาดูรถคันอื่นๆได้ตอนนี้ Yaris เยอะมาก สนใจยังไงทักมาค่ะนะคะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะยังไม่ได้ติดจอง ถ้ายังไม่ติดจองล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนึ่งนำมารีวิวให้รับชมกันอีกรอบอันนี้คือรีบ รีบนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ